สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน เด็กหญิงณนิชาอาดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนเจริญดีวิทยา วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆ จะพาทุกท่านไปสนุกกับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และสถานที่สำคัญ ที่พวกเราจะพาทุกท่านไปในวันนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และมีความหมายมากๆต่อชาวมุสลิมคลองแปดอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นั่นก็คือ มัสยิดอิรอดาตุนกาแม พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ ขณะนี้ดิฉันและเพื่อนๆ ได้เดินทางมาถึงแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ มัสยิดอิรอดาตุนกาแมแล้วนะคะ
มัสยิดอิรอดะตุลกาแมน เป็นศาสนสถาน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิมในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาอิสลามของชาวมุสลิม มัสยิดเป็นศาเป็นสถานที่ที่สำคัญของชาวมุสลิมในชุมชนลำลูกกา ภายในมัสยิดเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน และยังเป็นโรงเรียนสอนศาสนาสำหรับเด็กๆที่นับถือศาสนาอิสลาม รวมไปถึงผู้ที่ต้องการหรือสนใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม โรงเรียนเจริญดีวิทยา จึงถือว่ามัสยิดอิรอดะตุลกาแมน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ประวัติและความเป็นมาของมัสยิดอิรอดะตุลกาแมน มัสยิดหรือสุเหร่าเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม คำว่ามัสยิดเป็นภาษาอาหรับที่แปลว่าสถานที่กราบ ชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา อันได้แก่ การละหมาด การวิงวอน และการปลีกตนเพื่อบำเพ็ญตบะ หาความสันโดษ อิติกาฟ และคอลวาส มัสยิดอิรอดะตุลกาแมน เป็นศาสนสถาน ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของชาวมุสลิม เป็นแหล่งเรียนรู้ทางศาสนาอิสลามของชาวมุสลิม มัสยิดเป็นสถานที่สำคัญของชาวมุสลิมในชุมชนลำลูกกา ภายในมัสยิดเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน
ความสำคัญของมัสยิดอีรอดาตุลกาแมน ศาสนาอิสลามได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมทางศาสนา ร่วมควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตประจำวันของคนในสังคม ลักษณะการดำเนินชีวิตของมุสลิมจึงครอบคลุมแง่มุมต่างๆ โดยมีมัสยิดเป็นศูนย์กลาง เมื่อถึงเวลาละหมาด ผู้คนอาศัยที่บริเวณมัสยิด ภายในรัศมีของพื้นที่ที่ได้ยินเสียงอาซาน ต้องยุติการดำเนินกิจกรรมทุกอย่าง และมาละหมาดร่วมกันที่มัสยิด กิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในมัสยิด มีการปฏิบัติศาสนกิจ รวมทั้งการดำเนินงานในด้านสังคม และและการเมืองควบคู่ไปด้วย นอกจากนี้ มัสยิดยังเป็นโรงเรียนสอนอัลกุรอาน เป็นสถานที่ชุมนุมพบปะ ประชุม เฉลิมฉลอง ทำบุญ เป็นสถานที่ทำพิธีมงคลสมรส และเป็นสถานที่พักพิงของผู้สัญจร ผู้ไร้ที่พำนัก โดยทุกคนที่เข้าต้องรักษามารยาทของมัสยิด เช่น การไม่อยู่ การไม่อยู่ปะปนระหว่างเพศชายและเพศหญิง การการกระทำที่ขัดกับบทบัญญัติของอิสลามทั้งมวล
เอาละค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หัวข้อที่ดิฉันสนใจ และจะพาทุกท่านไปศึกษาพร้อมกันก็คือ พิธีกรรมของอิสลาม ตามเข้ามาดูพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องทราบก่อนค่ะว่าพิธีกรรมของอิสลามที่เราสนใจจะศึกษานี้ สามารถศึกษาข้อมูลได้จากจุดใดบ้าง หรือห้องไหนบ้าง เนื่องจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ สถานที่แห่งนี้มีหัวข้อให้ศึกษาเรียนรู้มากมาย แต่ละห้องก็มีข้อมูลที่แตกต่างกันไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาสอบถามคุณครูสอนศาสนากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนริชาอารี เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเจริญดีวิทยา รบกวนคุณครูแนะนำตัวค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อครูสมบัติฉิมหิรันเป็นวิทยากรที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสามขั้นตอนในวันนี้ในเรื่องของห้องเรียนศัพท์ต่างๆและก็ในส่วนของการอาบน้ำละหมาดและก็การละหมาด
คุณครูคะ หนูสนใจจะศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในหัวข้อพิธีกรรมของอิสลาม ไม่ทราบว่าหนูสามารถหาข้อมูลจากจุดใดบ้าง หรือห้องไหนได้บ้างคะ
งั้นเดี๋ยวตามคุณครูไปเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาดในการอาบน้ำละหมาดนั้นมันมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือฟัดดูฟัดดูหมายถึงส่วนที่จำเป็นจะต้องอาบในขณะอาบน้ำละหมาดและส่วนที่สองก็คือในเรื่องของสุนัตสุนัตคือส่งเสริมให้กระทำให้กระทำแต่วันนี้เราจะตัดเฉพาะในส่วนของ สุนัตออกไปเราจะเรามาเรียนรู้กันเฉพาะในส่วนของที่เป็นฟัดดูของการอาบน้ำละหมาดฟัดดูของอาบน้ำละหมาดเนี่ยเขามีข้อจำกัดเอาไว้คือฟารออิดุนวูดูอีซิตตะตนฟัดดูการอาบน้ำละหมาดมีหกประการหกประการเนี่ย เราจะตัดทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเราไม่ทำอย่างใดหนึ่งเนี่ยการอาบน้ำละหมาดของเราเนี่ยใช้ไม่ได้ อันดับที่หนึ่งคืออันนียะตุอินดากอสลินวัจฮีก็คือ ล้างหน้าให้ทั่วเขตหน้า ในส่วนที่เป็นเขตหน้าก็คือตั้งแต่ชายผมที่หน้าผากจนถึงใต้คางและระหว่างติ่งหูทั้งสองข้าง ในส่วนที่สองก็คือกอสลุนยามีอินวัจฮีก็คือในขณะล้างหน้าเราจะต้องมีคำอ่านคำอ่านในการเนียดเนียดหมายถึงการนึกในใจ มุ่งตรงสู่การอาบน้ำละหมาดคำอ่านก็คือ นาวายตุลวดูอาฟัดดอนอะลัยยะลิลไลตะลาข้าพเจ้าเอาน้ำละหมาดซึ่งเป็นฟัดดูเหนือตัวข้าพเจ้าเพื่ออัลเลอฮฺตะอาลาหลังจากอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเรามาสู่ขั้นตอนที่สามก็คือในเรื่องของกอดรุ่น ยาไดนี่มาอัลมิดฟะกอยนี่ก็คือล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอกทั้งสองข้าง ล้างมือทั้งสองข้างถึงข้อศอกทั้งสองข้างก็คือเราจะต้องทำข้างขวาก่อนข้างซ้ายและลำดับที่สี่ก็คือมัสฮุนบะดิรอซีคือเอาน้ำเช็ดบางส่วนของเขตศีรษะ และห้า รอดรุ่นดิจไลนี่มาอัลกะใบนี่ก็คือเอาน้ำเช็ดเออข้อห้ารอดรุ่นดิจไลนี่มาอัลกะใบนี่คือล้างเท้าทั้งสองข้างจนถึงตะตุ่ม เหมือนกับการล้างมือทั้งสองข้างคือทำข้างขวาก่อนข้างซ้ายและสุดท้ายอัตตัตตีโบอาลามาสกัตนาฮู คือต้องเรียงลำดับจากข้อหนึ่งถึงข้อห้าเราจะสลับหรือเว้นข้อใดข้อหนึ่งจะเอาข้อสองไปทำก่อนข้อหนึ่งทำข้อหนึ่งและไปทำข้อสามอันนี้ใช้ไม่ได้ อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมครับ นะ ไม่มีนะอ่ะถ้ามีแล้วอันนี้เราเราส่วนที่เราจะเรียนอาบน้ำละหมาดกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อในเรื่องของการปฏิบัติจริงก็คือในส่วนของการอาบน้ำละหมาดในส่วนขั้นต่อต่อไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมจากการอาบน้ำละหมาดศัพท์ภาษาอาหรับในวันนี้เราจะมีการเรียนเพิ่มเติมในศัพท์ของ พ่อแม่เราปู่ย่าตายายพี่น้องนะในศาสนาอิสลามมีการเรียกที่แตกต่างกันออกไปบ้างกับต่างศาสนานะครับเช่นคำว่าพ่อเราจะเรียกคำว่า อาบู อาบูแปลว่าพ่อ นะส่วนแม่ก็คืออุมมีอุมมีเนี่ยแปลว่าแม่ นะลูกชายเขาใช้คำว่าอิบนู ลูกสาวเรียกว่า อิบนาตน ส่วนพี่ชายเขาจะเรียกว่า อาคุลกะบีร น้องชายเรียกว่าอาคุลซอกีร พี่สาวเรียกว่าอุกตุลกะบีร น้องสาวเรียกว่าอุกตุลซอกีร นะแล้วก็หลานหลานชายเรียกว่าฮาฟีร หลานสาวเรียกว่าฮาฟีซอ ปู่ย่าปู่กับตาเรียกว่าฮัต ฮัตสั้นๆเลยฮัตแล้วก็ย่ายายเรียกว่ายัดดะ นะป้า อาผู้หญิงเรียกว่า อัมรอป้าอาผู้ น้าผู้ชายเรียกว่า เรียกว่าคอลุน อันนี้คือศัพท์ที่ ในศาสนาอิสลามจะเรียกใช้ ใน ของอิสลามเราซึ่งจะต่างกับศาสนาทั่วๆไปแต่ว่าโดยรวมๆแล้ว มุสลิมเราก็สามารถเรียกได้ในหลากหลายบางคนก็เรียกว่าอุมมีอาบีหรือบางคนก็เรียกว่ามะเรียกป๋าบางคนเรียกพ่อเรียกแม่ซึ่งไม่ผิดต่อหลักการ นะการที่มุสลิมเราจะเรียก พี่ป้านะอ่าก็ไม่ผิดต่อหลักการแต่วันนี้เรามาแยกให้เรารู้เกี่ยวกับว่า ศัพท์ของศาสนาอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวงตระกูลปู่ย่าตายายเราเขาเรียกว่าอย่างไรนะครับ นะ
อุศอลลีฟัรฎอนซุบฮีรอกอะตัยนีมามูมันลิลลาฮิตะอาลา ข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซุบฮีสองรอกะอัตซึ่งเป็นมามุมเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วันฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะซีลา วะญะตุวะญะฮิยาลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ฮะนีฟัมมุสลิมะวะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ลาชะรีกะ
ละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะมินัลมุสลิมีน
บิส
มิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อัลฮัมดุลิลลาฮิ
ร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิ يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم
عابدون ما أعبد
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي
العظيم.
سمع الله لمن حمده.
الحمد.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده.
สุดท้ายนี้ดิฉันและเพื่อนๆ ขอขอบคุณคุณครูสมบัติ ครูสอนศาสนาที่มัสยิดแห่งนี้ เจ้าหน้าที่ทุกๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่อนุเคราะห์ให้พวกเราได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ พิธีกรรมทางศาสนาของอิสลาม และภาษาอาหรับในชีวิตประจำวันทำให้พวกเรามีความรู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งสองศาสนามีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เหมือนกัน และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการที่พวกเราได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของมุสลิมทำให้พวกเราซึ่งเป็นคนรุ่นหลังรู้สึกซาบซึ้งที่ได้เรียนรู้ถึงความชาญฉลาด ความเข้มแข็ง ความอดทน ความสามัคคี และความเสียสละ ความสำคัญและความแตกต่างของแต่ละศาสนา แต่ที่เหมือนกันเลยก็คือทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี โรงเรียนเจริญดีวิทยาเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนนับถือ ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามอยู่ร่วมกันในสัดส่วนร้อยละห้าสิบต่อห้าสิบ คือศาสนาพุทธร้อยละห้าสิบ ศาสนาอิสลามร้อยละห้าสิบ ที่สามารถเรียนรู้อยู่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและสงบ